ด่วน ชลน่านพวงเพชร ชัยยาอนุชาพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรี มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พ้นไปจากความเป็นรัฐมนตรี นอกจากนี้ยังมีการปรับตำแหน่งรัฐมนตรี โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งตำแหน่ง นายพิชัยชุณหวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายจักรพงษ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวจิราพรสินธุไพรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายปานปรีพหิทธานุกรปรับจากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเหลือเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ขณะที่นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายอรรถกรศิริลัทธยากรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข